อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ
1. มารยาทควรรู้ มารยาทหมายถึงระเบียบแบบแผนที่ควรประพฤติหรือควรละเว้นในส่วนที่เกี่ยวข้องกับผู้อื่น รวมทั้งชุมชน หรือคนหมู่มาก มารยาททางสังคมที่นักเรียนควรรู้มีดังนี้ มารยาททางสังคมที่นักเรียนควรรู้มีดังนี้ 1. มารยาทในการต้อนรับบิดามารดาหรือผู้ปกครองในโอกาสต่างๆ การต้อนรับบิดามารดาหรือผู้ปกครอง เมื่อบิดามารดาหรือผู้ปกครองกลับมาจากการทำงานหรือธุระต่างๆ เราควรปฏิบัติดังนี้ 1. กล่าวคำทักทายและแสดงความเคารพต่อท่านด้วยความนอบน้อม 2. ช่วยถือของและนำไปเก็บให้เรียบร้อย เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระบิดามารดาหรือผู้ปกครอง 3. นำน้ำมาให้บิดามารดาหรือผู้ปกครองดื่ม เพื่อคลายความเหนื่อยล้า 4. สนทนาซักถามบิดามารดาหรือผู้ปกครองด้วยถ้อยคำที่สุภาพและอ่อนน้อม การต้อนรับแขกของบิดามารดาหรือผู้ปกครอง เมื่อบิดามารดาหรือผู้ปกครองมีแขกมาพบ เราควรปฏิบัติดังนี้ 1. แสดงความเคารพและกล่าวทักทายแขกของบิดามารดาหรือผู้ปกครองด้วยความนอบน้อม 2. เชิญแขกเข้ามารอที่ห้องรับแขก แล้วไปแจ้งบิดามารดาหรือผู้ปกครองว่ามีแขกมาพบ 3. นำเครื่องดื่มหรืออาหารว่างมาต้อนรับแขก 4. ขณะบิดามารดาหรือผู้ปกครองคุยกับแขก ควรเลี่ยงออกไปจากบริเวณนั้นอย่างสุภาพ หรือถ้านั่งอยู่ด้วยไม่ควรพูดแทรกขณะที่ผู้ใหญ่กำลังพูดคุยกัน เพราะเป็นการเสียมารยาท 2. มารยาทในการรับประทานอาหาร การรับประทานอาหารร่วมกับบุคคลในครอบครัวหรือผู้อื่น ควรปฏิบัติตนตามมารยาทที่ดีในการรับประทานอาหาร ดังนี้ 1. ไม่ควรนั่งห่างจากสำรับมากเกินไป 2. ใช้ช้อนกลางตักอาหารจากจานอาหารมาใส่จานของตน 5. ไม่ตักอาหารข้ามหน้าผู้อื่น หากต้องการตักอาหารที่อยู่ไกล ควรขอร้องให้ผู้ที่อยู่ใกล้อาหารจานนั้นตักให้ 6. เมื่อรับประทานอาหารอิ่มแล้ว ควรรวบช้อนส้อมเข้าด้วยกัน 3. มารยาทในการใช้ห้องเรียน ห้องเรียนเป็นห้องที่นักเรียนใช้ร่วมกันในการเรียนรู้และทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อความสงบเรียบร้อยและมีมารยาท มารยาทในการใช้ห้องเรียนมีดังนี้ 4. มารยาทในการใช้ห้องน้ำ ห้องน้ำเป็นสถานที่ทำธุระส่วนตัว เราจึงควรรักษาความสะอาด และมีมารยาทในการใช้ห้องน้ำ เพื่อสุขอนามัยที่ดีของตนเองและส่วนรวม ดังนี้ การปฏิบัติตนในการใช้ห้องน้ำ 1. ใช้กระดาษชำระเช็ดรอบๆฝารองนั่ง เพื่อทำความสะอาดก่อนใช้งาน 2. นั่งราบบนฝารองนั่ง ไม่เหยียบบนขอบโถส้วม หรือฝารองนั่ง เพื่อป้องกันการพลัดตกหรือทำฝารองนั่งแตก และเป็นการรักษาความสะอาด ถ้าเป็นผู้ชายควรยกฝารองนั่งขึ้นก่อนเสมอ 3. ทิ้งกระดาษชำระลงในถังขยะ ไม่ทิ้งวัสดุอื่นใดลงในโถส้วม เพราะวัสดุอาจไปอุดตันท่อทำให้ส้วมตันได้ 4. ราดน้ำหรือกดชักโครกทุกครั้งหลังการใช้ 5. หันกลับมาตรวจสอบความเรียบร้อยทุกครั้ง เมื่อทำธุระส่วนตัวเสร็จ ถ้าทำฝารองนั่งเปียก เลอะควรเช็ดให้สะอาด 6. ถ้ามีผู้รอใช้บริการห้องน้ำหลายคน ควรเข้าแถวรออย่างเป็นระเบียบ